อากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปในระหว่างวัน เป็นอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง และควันพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ หรือขณะที่เราขับรถอยู่บนท้องถนน อากาศที่เต็มไปด้วยควันพิษจากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้เกิดอากาศพิษภายในห้องโดยสาร เป็นอันตรายต่อชีวิตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
เราเชื่อกันว่าสังคมเมืองนะครับทำให้เราเจอกับ ไอ้ฝุ่นละอองบางชนิดเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆจนร่างกายเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน ก็เลยเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ขึ้นมา มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็ก ในโรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยพบว่าเป็นภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้เนี่ยจริงๆเกิดได้ทุกอายุนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเนี่ยมันมักจะเกิดตั้งแต่เราเด็กๆแล้ว วิธีการป้องกันก็คือหมั่นทำความสะอาดห้องอยู่เสมอนะครับ ผ้าปูที่นอนเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ แอร์ก็ทำความสะอาดเรื่อยๆ เพราะว่าในในคอยแอร์เนี่ยมักจะมีเชื้อราเข้าไปโตอยู่ สัตว์เลี้ยงนะครับ สุนัขแมวนะครับ นกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ไม่ควรเอาเข้ามาในห้องนอน เพราะว่าขนของเขาเนี่ยมันจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ได้ในตัวของมันเองอยู่แล้ว
แต่ปัจจุบันนี้มนุษย์เราโชคดีครับ ที่วันนี้เราสามารถเลือกอากาศบริสุทธิ์ให้กับร่างกายของเราเองได้
ด้วยลักษณะเฉพาะของ Novus Air ที่ใช้สุดยอดออกไซด์ Ion และไฮโดรเปอร์ออกไซด์ที่สร้างจากเทคโนโลยี Active Pure เพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อน และยังสามารถสลับขั้วบวกและลบของ Ion เพื่อกำจัดอนุภาคขนาดเล็กในอากาศที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย และที่สำคัญ Novus Air ยังใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในยานอวกาศขององค์การนาซาอีกด้วยครับ Novus Air สามารถผลิต Activate Oxygen หรือที่เรารู้จักกันว่า Ozone เพื่อสลายกลิ่นต่างๆได้ครับ
โดยออกซิไดเซอร์ตามธรรมชาตินั้นมีครึ่งชีวิตที่สั้นเพียง เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเองครับ เรามาทดลองกันเลยดีกว่าครับ ผมจะเอาหัวหอมนี้ถูลงไปบนหลังมือ หลายท่านคงทราบนะครับ ว่ากลิ่นของหัวหอมนั้นแรงขนาดไหน
และหลังจากนั้นผมจะให้ Novus Air ขจัดกลิ่นนี้ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยครับ ว่ากลิ่นหัวหอมที่ว่าแรงนั้นหมดไปจากมือผมได้เลยครับ ภายใน เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเอง และคุณผู้ชมครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในตัวบ้านอีกต่อไปครับ
เพราะมี Novus Air
ช่วยขจัดกลิ่นและเรียกความสดชื่นกลับคืนมาสู่ภายในตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อการใช้ Novus Air ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ให้ติดตั้งไว้ในที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใกล้จุดที่เกิดมลภาวะ หรือพื้นที่ที่มีการใช้งานมากๆ
การใช้ Novus Air
ปุ่ม power ที่รีโมทหรือด้านหน้าตัวเครื่องมีไว้เปิดปิด
ส่วนพัดลมสามารถปรับความเร็วได้สามระดับ
โดยไม่ส่งผลถึงประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง
ตัวเองอ่ะเป็นคนนอนกรน แล้วหลังจากใช้ Fresh Air แล้วเนี่ยอาการกรนเนี่ยมันลดลงลดลง ตอนนี้สบายมาก สดชื่นนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ เฟรชชี่
วันนี้คุณสามารถเลือกอากาศบริสุทธิ์ได้ด้วยตัวของคุณเองครับ